สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเซเรีย บีอิตาลีกันก่อนเลยครับ เตนาน่านะครับ เอาชนะทางด้านของโคโตเน่ไป1-0 ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนนะครับ เอสบอกครับพ่ายกับทางด้าน AIK สต็อกโฮล์มไป2-4 ซิริอูสนะครับ เอาชนะทางด้านฮังเคนไป3-0 มาบี้นะครับ เสมอกับทางด้านโอเลโบไป0-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันบ้างนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายกับทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไป1-2 ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของฮอลแลนด์นะครับ MVV มัตทิสนะครับเสมอกับโรด้า JC ไป1-1 เอมเมนนะครับเอาชนะด้านของอเมเรซิตี้ไป3-0 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกา เวลเจลครับเสมอทางด้านมิเทแลนด์ไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน โอซาซูน่าเสมอทางด้านเอลเช่ไป1-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เออิบาเอาชนะทางด้านคิโรนาไป4-2 สรุปตารางคะแนนนะครับสำหรับฟุตบอลลาลิก้าสเปนที่เตะกันเมื่อคืนนะครับ โอซาซูน่านะครับอยู่อันดับที่ 10 นะครับหลังจากเมื่อคืนเสมอกันมานะครับ มีแข่งไป 15 นัดมี 20 แต้ม ส่วนทางด้านเอลเช่นะครับอยู่อันดับที่ 17 นะครับเตะไป 15 นัดมี 12 คะแนนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ